ไปชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ อากาศกำลังเย็นสบาย ตรงหน้าครับ วันนี้ก็สร้างเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาไว้ได้กิน มีปลาหลายแนวครับอยู่นี่ เอาเบ็ดมาถกเอาก็ได้ครับ เอาแหมาตึกก็ได้ ตางเขียวๆนั่นคืออนุบาลปลาน้อยไว้ครับนี่ มันใหญ่จะก่อนจั่งสิปล่อยลง ปล่อยลงตอนนี้บ่ได้ว่าปลาใหญ่สิกินก่อน ปลาใหญ่ข้างบนเด้อเขียวๆ โอ้ ลมเย็นสบายตา สบายกาย คืนบ่หนาว ก็เย็นดี นี่คืออุปกรณ์การนอนครับนี่ นอนนอนอยู่เนี่ยสบาย มีมุ้งสนามนอน เตียงตะนั่งเล่น นั่งสังสรรค์ กับขวดน้ำใสๆ น้ำปานะครับ หาหมู่หาพวกมา อีกบ่กี่มื้อก็ปีใหม่แล้วครับ ก็สิเป็นห้องเก็บของดอกนี่ เก็บอุปกรณ์พวกเก็บปุ๋ยเก็บ อาหารปลา เก็บทุกแนวล่ะครับที่มันมีค่า บ่สิเป็นแนวอยู่แนวกิน ตอนนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง มีอยู่สองห้องครับ สวนก็สิไปพู้นละ อ้อมได้หลายทิศทางครับ พู้นละยาวอาลาดอาลาดอาลาดไปพู้นละพู้น ยาวเป็นกิโลพู้นละ พื้นที่ สางโน่นนี่สาโน่นนี่กับปลาทั้งนั้นเด้นี่ปลามีแต่โตใหญ่ๆ เอากินบ่ได้ดอกนี่มันเป็นเอ่อ ผักโป่งผักปอดหลายทั้งใต้ก็เป็นโขนไม้โขนไหลตึกแหเอาก็บ่ได้ นอกจากจะสูบน้ำออก แต่ว่าสาหน่วยนี่บ่ได้สูบจักเที่ยดอกครับนี่ เลี้ยงไปตามเงินเยอะ ใหญ่ก็ใหญ่ไป ปลาหลายปลาใหญ่ก็หลาย บ่ได้เอาขึ้นกินจักเที่ยหม้องนี้เพราะว่ามันรก เอาวิวสวยงาม ธรรมชาติสะอาดหูสะอาดตา เบิ่งเนาะครับเนาะ สวยงามธรรมชาติ มานี่ก็จะเป็นพวกห้องน้ำ ไว้ทาบ สวยแนวแล้วครับห้องน้ำเนี่ย คุณกับถนน